จะทำให้เส้นมาม่ามัน เปื่อยนะครับผม จากนั้นก็ใส่มะนาวนะครับ ใส่มะนาวเสร็จแล้วก็มาใส่ชูรสนะครับ จากนั้นก็ สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาทุกคนมาต้มมาม่ากินนะครับผมเอาแบบสไตล์บ้านๆนะครับผมก่อนอื่นนะครับต้มน้ำให้เดือดก่อนนะครับผม อันนี้ก็จะใส่พริกกับหอมลงไปนะครับเพราะว่าเราไม่มีต้นหอมผักชีนะครับผม พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ไข่ไป1ลูกนะครับ2ลูก3ลูกก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบนะครับผม จากนั้นเราก็มาใส่ผักบุ้งครับที่เก็บอยู่ข้างๆบ้านนี่เองนะครับผม ใส่ลงไปเลยครับจะทำให้เส้นมาม่ามัน เปื่อยนะครับผม จากนั้นก็ใส่มะนาวนะครับ ใส่มะนาวเสร็จแล้วก็มาใส่ชูรสนะครับ จากนั้นก็ ใส่ไปทั้งหมดซองเลยนะครับ จะเอาลงทั้งถุงก็ยังไงอยู่จากนั้นก็คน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 นะครับผมคนคนคนนะครับให้ดูหน้าตาน่าอร่อยไหมครับ นี่ก็ใส่ถ้วย ใส่ไปทั้งหมดซองเลยนะครับ จะเอาลงทั้งถุงก็ยังไงอยู่จากนั้นก็คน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 นะครับผมคนให้มัน เส้นมาม่ามันลงไปอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ปิดแก๊สเลยนะครับผมไม่ต้องให้มันสุกมากนะครับเดี๋ยวความร้อนมันก็เพื่อความจี๊ดจ๊าดเผ็ดนะครับ เรียบร้อยนะครับผม สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาทุกคนมาต้มมาม่ากินนะครับผมเอาแบบสไตล์บ้านๆนะครับผมก่อนอื่นนะครับต้มน้ำให้เดือดก่อนนะครับผม ดีนะครับผม อันนี้เขานึ่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็อบมาเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ได้เลยนะครับ ใส่พริกสักนิดนึงนะครับ2ช้อนนะครับ ใส่ไว้แล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยนะก็จะทำให้เส้นมาม่ามัน เปื่อยนะครับผม จากนั้นก็ใส่มะนาวนะครับ ใส่มะนาวเสร็จแล้วก็มาใส่ชูรสนะครับ จากนั้นก็ให้มัน เส้นมาม่ามันลงไปอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ปิดแก๊สเลยนะครับผมไม่ต้องให้มันสุกมากนะครับเดี๋ยวความร้อนมันก็อันนี้ก็จะใส่พริกกับหอมลงไปนะครับเพราะว่าเราไม่มีต้นหอมผักชีนะครับผม พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ไข่ไป1ลูกนะครับ2ดีนะครับผม อันนี้เขานึ่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็อบมาเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ได้เลยนะครับ ใส่พริกสักนิดนึงนะครับ2ช้อนนะครับให้มัน เส้นมาม่ามันลงไปอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ปิดแก๊สเลยนะครับผมไม่ต้องให้มันสุกมากนะครับเดี๋ยวความร้อนมันก็ สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาทุกคนมาต้มมาม่ากินนะครับผมเอาแบบสไตล์บ้านๆนะครับผมก่อนอื่นนะครับต้มน้ำให้เดือดก่อนนะครับผม คนๆนะครับให้ดูหน้าตาน่าอร่อยไหมครับ นี่ก็ใส่ถ้วย2ช้อนนะครับ ชิบ เรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาทุกคนมาต้มมาม่ากินนะครับผมเอาแบบสไตล์บ้านๆนะครับผมก่อนอื่นนะครับต้มน้ำให้เดือดก่อนนะครับผม ใส่ไว้แล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยนะครับ นี่เลยครับขาดไม่ได้นะครับ ลูกชิ้นหมูนะครับซื้อมาจากพี่สิ ใส่ไว้แล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยนะคนๆนะครับให้ดูหน้าตาน่าอร่อยไหมครับ นี่ก็ใส่ถ้วยนะครับผม อันนี้เขานึ่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็อบมาเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ได้เลยนะครับ ใส่พริกสักนิดนึงนะครับ2ช้อนนะครับคนๆนะครับให้ดูหน้าตาน่าอร่อยไหมครับ นี่ก็ใส่ถ้วยอันนี้ก็จะใส่พริกกับหอมลงไปนะครับเพราะว่าเราไม่มีต้นหอมผักชีนะครับผม พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ไข่ไป1ลูกนะครับ2ลูก สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาทุกคนมาต้มมาม่ากินนะครับผมเอาแบบสไตล์บ้านๆนะครับผมก่อนอื่นนะครับต้มน้ำให้เดือดก่อนนะครับผม คนๆนะครับให้ดูหน้าตาน่าอร่อยไหมครับ นี่ก็ใส่ถ้วยให้มัน เส้นมาม่ามันลงไปอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ปิดแก๊สเลยนะครับผมไม่ต้องให้ มันสุกมากนะครับเดี๋ยวความร้อนมันก็ใส่น้ำตาลนะครับแล้วแต่ความชอบใครชอบหวานนะครับ ก็ใส่เยอะๆนะครับผมใส่ให้มัน เส้นมาม่ามันลงไปอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ปิดแก๊สเลยนะครับผมไม่ต้องให้มันสุกมากนะครับเดี๋ยวความร้อนมันดีนะครับผม อันนี้เขานึ่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็อบมาเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ได้เลยนะครับ ใส่พริกสักนิดนึงนะครับ2ช้อนนะครับ นี่เลยครับขาดไม่ได้นะครับ ลูกชิ้นหมูนะครับซื้อมาจากพี่เสียจะทำให้เส้นมาม่ามัน เปื่อยนะครับผม จากนั้นก็ใส่มะนาวนะครับ ใส่มะนาวเสร็จแล้วก็มาใส่ชูรสนะครับ จากนั้นก็อันนี้ก็จะใส่พริกกับหอมลงไปนะครับเพราะว่าเราไม่มีต้นหอมผักชีนะครับผม พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ไข่ไป1ลูกนะครับ2ใส่น้ำตาลนะครับแล้วแต่ความชอบใครชอบหวานนะครับ ก็ใส่เยอะๆนะครับผมใส่ สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาทุกคนมาต้มมาม่ากินนะครับผมเอาแบบสไตล์บ้านๆนะครับผมก่อนอื่นนะครับต้มน้ำให้เดือดก่อนนะครับผม นะครับ นี่เลยครับขาดไม่ได้นะครับ ลูกชิ้นหมูนะครับซื้อมาจากพี่ลูก3ลูกก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบนะครับผม จากนั้นเราก็มาใส่ผักบุ้งครับที่เก็บอยู่ข้างๆบ้านนี่เองนะครับผม ใส่ลงไปเลยครับสีนะครับผม อันนี้เขานึ่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็อบมาเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ได้เลยนะครับ ใส่พริกสักนิดนึงนะครับ2ช้อนนะครับลูก3ลูกก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบนะครับผม จากนั้นเราก็มาใส่ผักบุ้งครับที่เก็บอยู่ข้างๆบ้านนี่เองนะครับผม ใส่ลงไปเลยครับใส่เพื่อความจี๊ดจ๊าดเผ็ดนะครับ เรียบร้อยนะครับผมใส่น้ำตาลนะครับแล้วแต่ความชอบใครชอบหวานนะครับ ก็ใส่เยอะๆนะครับผมใส่นะครับ นี่เลยครับขาดไม่ได้นะครับ ลูกชิ้นหมูนะครับซื้อมาจากพี่สิอันนี้ก็จะใส่พริกกับหอมลงไปนะครับเพราะว่าเราไม่มีต้นหอมผักชีนะครับผม พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ไข่ไป1ลูกนะครับ2ใส่น้ำตาลนะครับแล้วแต่ความชอบใครชอบหวานนะครับ ก็ใส่เยอะๆนะครับผมใส่2ช้อนนะครับ ชิบ เรียบร้อยนะครับ คนลูก3ลูกก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบนะครับผม จากนั้นเราก็มาใส่ผักบุ้งครับที่เก็บอยู่ข้างๆบ้านนี่เองนะครับผม ใส่ลงไปเลยครับใส่เลยนะครับเตรียมพร้อมที่รับประทานได้เลยนะครับมันนี่ครับคือการต้มมาม่าของผมเองนะครับผมใครจะลอกเลียนแบบก็ได้นะครับจะทำให้เส้นมาม่ามัน เปื่อยนะครับผม จากนั้นก็ใส่มะนาวนะครับ ใส่มะนาวเสร็จแล้วก็มาใส่ชูรสนะครับ จากนั้นก็ใส่2ช้อนนะครับ ชิบ เรียบร้อยนะครับ คนตีนะครับผม อันนี้เขานึ่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็อบมาเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ได้เลยนะครับ ใส่พริกสักนิดนึงนะครับ2ช้อนนะครับก็จะทำให้เส้นมาม่ามัน เปื่อยนะครับผม จากนั้นก็ใส่มะนาวนะครับ ใส่มะนาวเสร็จแล้วก็มาใส่ชูรสนะครับ จากนั้นก็ ใส่ไว้แล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยนะครับเพื่อความจี๊ดจ๊าดเผ็ดนะครับ เรียบร้อยนะครับผมให้มัน เส้นมาม่ามันลงไปอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ปิดแก๊สเลยนะครับผมไม่ต้องให้มันสุกมากนะครับเดี๋ยวความร้อนมันก็ครับผมเครื่องปรุงของมาม่านะครับผม นี่ครับใส่ น้ำมันหมูนะครับน้ำมันหมูปรุงนะครับ ใส่ไว้แล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยนะครับ นี่เลยครับขาดไม่ได้นะครับ ลูกชิ้นหมูนะครับซื้อมาจากพี่สิงห์นะครับ นี่เลยครับขาดไม่ได้นะครับ ลูกชิ้นหมูนะครับซื้อมาจากพี่สิงห์ ใส่ไว้แล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยนะลูก3ลูกก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบนะครับผม จากนั้นเราก็มาใส่ผักบุ้งครับที่เก็บอยู่ข้างๆบ้านนี่เองนะครับผม ใส่ลงไปเลยครับใส่เลยนะครับเตรียมพร้อมที่รับประทานได้เลยนะครับมันนี่ครับคือการต้มมาม่าของผมเองนะครับผมใครจะลอกเลียนแบบก็ได้นะครับเตรียมพร้อมที่รับประทานได้เลยนะครับมันนี่ครับคือการต้มมาม่าของผมเองนะครับผมใครจะลอกเลียนแบบก็ได้นะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาทุกคนมาต้มมาม่ากินนะครับผมเอาแบบสไตล์บ้านๆนะครับผมก่อนอื่นนะครับต้มน้ำให้เดือดก่อนนะครับผม เอาเพื่อความจี๊ดจ๊าดเผ็ดนะครับ เรียบร้อยนะครับผม ใส่น้ำตาลนะครับแล้วแต่ความ